สวัสดีครับ มาพบกับกัสนะครับผมที่ปรึกษาด้านการขายรถยนต์มือ2นะครับ Summit Honda Used Car สาขาบางนากม 4.5 ครับ วันนี้นะครับกัสก็มาอยู่ที่หน้าโชว์รูมนะครับ สาขาบางนากม 4.5 นะกัสจะมาบอกในส่วนของแคมเปญพิเศษนะคะ ราคาดีลพิเศษเลยนะครับสำหรับเจ้า City นะครับ 1.5V นะครับ ปี 2017 กับ เจ้า Civic FC นะครับ 1.8e ปี 2018 นะครับผม ตอนนี้นะครับ ราคาพิเศษของเจ้า City เนี่ยอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผม แล้วก็ Civic FC เนี่ยอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผม ตอนนี้นะครับทางโชว์รูมนะครับได้นำโมเดลทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมาจอดอยู่ที่หน้าโชว์รูมบางนากม 4.5 แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ ผิดหวังนะครับกับ รถยนต์ป้ายแดงนะครับ ได้รถช้านะครับ เจ้า City กับเจ้า Civic ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้รถยนต์ใช้งานนะครับสำหรับลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์ผ่านนะครับ รับรถได้ทันทีเลยนะครับ กันบอกเลยนะครับ เจ้า City กับเจ้า Civic เนี่ยราคาเนี้ยมีรถจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ City เนี่ยกัดปล่อยไปเนี่ยประมาณ 4-5 คันแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่คันเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเลขไมล์เนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึงประมาณแสนต้นๆนะครับผม ส่วนเจ้า Civic เนี่ยเลขไมล์เขาจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะครับ จนถึงประมาณ120,000นะครับผม Civic เนี่ยมีทั้งหมด 4 สีนะครับ แต่สำหรับสีขาวและสีดำเนี่ยจะมีรถ น้อยสุดเลยนะครับผม ส่วนเจ้า City เนี่ย มีแค่สีบรอนซ์เงินเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับลูกค้านะครับ ที่ดูคลิปกันจบแล้วนะครับ อยากเห็นรถตัวจริง ๆนะครับ ก็สามารถนะครับขับรถเข้ามาที่โชว์รูมเลยบางนากม 4.5 ได้เลยนะครับ รถทั้ง 2 รุ่นก็จอดโชว์อยู่ที่ด้านหน้าเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวนะครับก็จะนำภาพรีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับกัสอาจจะไม่สะดวกนะครับทำคลิปรีวิวเนาะเพราะว่าตอนนี้เสียงดังมากๆนะครับรถ ถนนบางนาตราดวิ่งกันเยอะมากเลยนะครับ ยังไงนะครับกัดก็ขอฝากนะครับท่านผู้ชมติดตามคลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ช่อง YouTube Honda Used Car Bangna ของกัดไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับกัดมีนะครับโปรโมชั่นนะครับพิเศษเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่นะครับ ก็จะรีบทำรีวิวเลยนะครับ ตอนนี้รถขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามาชมรถ usedcar ได้นะครับผมเนาะก็จัดไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะครับ รับรถปั๊บเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ